ยังอยู่กันที่ญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าจากเรื่องของโอลิมปิก สองพันยี่สิบ พาคุณผู้ชมไปดูอะไรน่ารักน่ารักกันบ้าง พาไปทำความรู้จักกับยูทูบเบอร์ชาวญี่ปุ่นคนหนึ่ง เขาเป็นยูทูบเบอร์ด้านการทำอาหาร แต่เชื่อไหมว่าผู้ติดตามเขากว่า
ค่ะ
ห้า ล้านคนเนี่ยเกือบทั้งหมด
โอ้
เป็นทาสแมวค่ะ นั่นก็เพราะว่าทุกครั้งที่เขาทำอาหารเนี่ยแมวที่ตัวเองเลี้ยงเอาไว้ มานั่งดูทุกขั้นตอนวิธีการทำจนทำให้แฟนคลับติดอกติดใจมียอดเข้าชมแต่ละคลิปเป็นล้านล้านครั้ง เขาคนนี้เป็นใครน่าสนใจขนาดไหนแมวของเขาน่ารักแค่ไหน ไปติดตามพร้อมกันค่ะ
การใช้ชีวิตแบบ New Normal ในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า อาจทำให้หลายคนรู้สึกเบื่อหน่าย แต่สำหรับจุนโยชิสุกิ หนุ่มญี่ปุ่นผู้ตกเป็นทาสแมวคนนี้ กลับกลายเป็นคนดังที่มีคนติดตามเป็นจำนวนมาก เพราะเขาได้ทำให้คนที่เบื่อหน่ายกับการอยู่กับบ้าน ได้ตื่นตาตื่นใจไปกับคอนเทนต์ที่เขาสร้างสรรค์ลงใน YouTube โดยการผสมผสานทั้งการท่องเที่ยว สอนทำอาหาร และใช้ชีวิตชิลๆกับเหล่าแมวที่เป็นสัตว์เลี้ยงตัวโปรด ช่อง YouTube ของจุนโยชิสุกิ มีชื่อว่าจุนคิทเช่น มีผู้ติดตามแล้วมากกว่า ห้า ล้านคน ส่วนใหญ่ก็เป็นสายเดียวกันกับจุน ก็คือเป็นผู้ที่หลงไหลในการทำอาหาร และเป็นทาสแมว แต่ละคลิปของจุนก็จะนำเสนอรายละเอียดที่ชวนติดตาม เช่น คลิปการทำอาหารก็จะถ่ายทำตั้งแต่ขั้นตอนแรกสุด ซึ่งก็คือการขี่จักรยานคู่ใจ ออกไปเลือกซื้อวัตถุดิบที่ซูเปอร์มาร์เก็ตในละแวกบ้าน พร้อมกับพาเจ้าแมวใส่ตะกร้าหน้ารถไปเป็นเพื่อน หรือบางครั้งก็ไปเลือกวัตถุดิบที่เป็นผักผลไม้สดจากไร่เลยทีเดียว ทั้งยังแถมวิวทิวทัศน์ข้างทาง ให้ผู้ชมได้เห็นความงดงามของญี่ปุ่นด้วย เพราะว่าไม่ได้มีแค่ชาวญี่ปุ่นนะคะที่ติดตามผลงานของเขาคนนี้ อาหารที่จุนทำก็จะเป็นอาหารสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งทักษะการทำอาหารของเขานั้นบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดา วิธีการทำแต่ละเมนูก็มีความประณีตเป็นอย่างมาก อาหารทุกจานไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวหรือหวาน ก็ทำออกมาได้สวยงามราวกับศิลปะ และดูหรูหรา ส่วนวิธีการใช้มีดของเขาก็นับว่าเป็นปรมาจารย์ระดับเชฟดังๆเลยทีเดียว และที่สำคัญคือ เขาได้ทำอาหารที่ดูทำยาก ให้ออกมาดูง่ายและสวยงามได้ ด้วยความคล่องแคล่วและชำนาญ ยิ่งเมื่อประกอบเข้ากับเทคนิคการถ่ายทำที่ประกอบด้วยอุปกรณ์และบรรยากาศที่เป็นมินิมอลสไตล์ญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ในครัว ตึกรามบ้านช่อง และธรรมชาติโดยรอบด้วยแล้ว ผู้ชมก็จะยิ่งเข้าถึงความเป็นญี่ปุ่นได้เป็นอย่างดี และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือแมว ที่ได้เข้าฉากไปดูการทำอาหารของเขา แล้วก็ทำให้ผู้ชมพากันเอ็นดู ในความสงบนิ่งไม่ก่อกวน ในขณะที่จุนกำลังทำอาหาร แถมยังมีส่วนร่วมในการช่วยดมกลิ่นของวัตถุดิบที่จุนใช้อีกด้วย นอกจากนี้ยังจะสังเกตได้เลยว่าในทุกคลิปของจุน แทบจะไม่มีการเปิดเผยให้เห็นใบหน้าของตัวเอง เพราะว่าเขาอยากให้ตัวละครเอกของคลิปเหล่านี้ ซึ่งก็คืออาหารและแมว มีความโดดเด่น เพื่อดึงดูดสายตาและสร้างความเพลิดเพลินให้กับผู้คนได้มากที่สุดนั่นเองค่ะ จุนถือเป็นยูทูบเบอร์ที่ประสบความสำเร็จคนหนึ่งของญี่ปุ่น เขาเริ่มต้นเผยแพร่คลิปวิดีโอผ่าน YouTube ร่วมกับเรเชลภรรยาของเขาตั้งแต่เมื่อ เก้า ปีที่แล้ว โดยเป็นช่องที่มีชื่อว่า Rachel and Jun ซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทางไกลของจุนที่เป็นชาวญี่ปุ่น และเรเชลที่เป็นคนอเมริกัน ก่อนที่ทั้งคู่จะย้ายมาอาศัยด้วยกันที่จังหวัดฟุกุโอกะ แล้วก็เริ่มทำคลิปที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวัน พร้อมนำเสนอข้อมูลน่ารู้เกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นเป็นภาษาอังกฤษ เช่น คู่มือการอาศัยในอพาร์ตเมนต์ญี่ปุ่น และการเดินทางไปเที่ยวหมู่บ้านจิ้งจอก ทำให้ช่องของเขามีผู้ติดตามเป็นจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ในยุคที่การท่องเที่ยวญี่ปุ่นเป็นจุดหมายในฝันของใครหลายคนทั่วโลก จนกระทั่งจุนประสบความสำเร็จอีกครั้งกับช่องจุนส์คิทเช่นที่โดดเด่นโดนใจคนรักอาหารและทาสแมวช่องนี้ นอกจากความเพลิดเพลินที่ได้นั่งดูความน่ารักของแมวและลีลาการทำอาหาร เสน่ห์ที่อยู่ในคลิปการทำอาหารของจุนก็คือความพยายามในการนำเสนอเอกลักษณ์ของญี่ปุ่น เช่น การเลือกใช้วัตถุดิบตามฤดูกาลและภาพของความสงบในชนบทญี่ปุ่น เพราะว่าจุนเองก็เติบโตมากับปู่ย่าตายายและครอบครัวที่เป็นชาวนาจากจังหวัดไอจิ ทำให้จุนมองว่ามันมีบางสิ่งที่น่าสนใจและน่าดึงดูดใจมากกว่าสำหรับการถ่ายให้เห็นภาพของพื้นที่กว้างใหญ่เต็มไปด้วยธรรมชาติ แทนที่จะเป็นภาพของกรุงโตเกียว หรือภาพการแผ่ขยายตัวของเมืองอื่นๆ นอกจากนี้ยังได้นำเสนอสถานที่ที่น่าสนใจสำหรับนักท่องเที่ยวสายรักธรรมชาติไปในตัว แต่ว่าช่องจุนส์คิทเช่นไม่ได้มีแต่คลิปทำอาหารสำหรับคนเท่านั้นนะคะ เพราะว่ามีอีกคลิปหนึ่งของจุนที่ยังคงเป็นไวรัล ก็คือคลิปที่จุนทำอาหารญี่ปุ่นอย่างซูชิให้กับแมวของเขาโดยเฉพาะ โดยใช้เนื้อปลามากุโร่ที่เจ้าเหมียวโปรดปราน และใช้อาหารแมวกระป๋องมาปั้นเป็นก้อนแทนข้าว ทำเสร็จเจ้าเหมียวก็กินอย่างอร็ดอร่อย ทำเอาคลิปนี้มีคนดูแล้วมากกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านครั้ง แถมบางคนยังเข้าไปคอมเมนต์ด้วยนะคะว่าอยากเกิดเป็นแมวของจุน เพราะว่าขั้นตอนการทำให้แมวของเขาก็พิถีพิถันไม่แพ้อาหารคนเลยทีเดียวค่ะ ขณะที่ตอนนี้แฟนๆ บางส่วนก็เริ่มออกมาเรียกร้องกันมากขึ้นนะคะว่า นอกจากจะทำอาหารแล้ว อยากให้จุนช่วยทำคลิปสอนการฝึกแมวบ้าง ปรากฏว่าจุนก็จัดให้เพื่อตามใจแฟนคลับค่ะ และคลิปดังกล่าวก็มีคนมาเข้าชมแล้วมากกว่า หกสิบห้า ล้านครั้งเลยทีเดียว และที่น่าอิจฉาไม่น้อยไปกว่าแมว ก็คือเรเชล ภรรยาที่เป็นทั้งหุ้นส่วนและทีมงานที่ผลักดันให้จุน ประสบความสำเร็จในฐานะยูทูบเบอร์คนนี้ เพราะนอกจากคลิปทำอาหารแล้ว ในวันเกิดของเธอ จุนก็ได้ทำน้ำมันแร่สำหรับทาบำรุงผิวและนวดตัว พร้อมกับลิปมันหรือลิปบาล์มที่มีส่วนผสมของดอกซากุระ เพื่อไม่ให้เธอปากแห้งด้วย เรียกได้ว่าถ้าใครได้ลองกดเข้าไปดูคลิปของจุนแล้ว อาจจะหลงจนออกมาไม่ถูก เพราะว่าครบเครื่องไปหมด ตั้งแต่อาหาร สัตว์เลี้ยง ท่องเที่ยว จนกระทั่งเครื่องสำอางเลยทีเดียวค่ะ